You know they warned me about the sweet, sweet talking, pretty eyes, pretty lips. You know they told me you will fall too.
นำน้ำเปล่านะคะที่เราผสมเกลือแล้วนะคะ มาแช่ลำไยนะคะ ประมาณ 30 นาทีนะคะ พอครบเวลาแล้วก็ให้รินน้ำเกลือออกนะคะ แล้วล้างน้ำเปล่าอีก 2 รอบนะคะ นำน้ำกะทิมาใส่กระทะนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลโตนดนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายขาว น้ำตาลทรายแดง แล้วก็เกลือค่ะ เดี๋ยวเราจะเปิดไฟกันนะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะ ให้ใช้ไฟกลาง คนจนน้ำตาลละลายจนหมดนะคะ แล้วก็เขาก็จะเริ่มเดือด พอเขาเริ่มเดือดเนี่ยให้เปลี่ยนเป็นไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ ตอนนี้นะคะน้ำตาลของเราก็ละลายจนหมดแล้วนะคะ สังเกตว่าเริ่มมีควันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะรอให้เขามีความเดือดมากกว่านี้อีกสักเล็กน้อยนะคะ แล้วเราก็จะทำการหรี่เป็นไฟกลางค่อนอ่อนกันค่ะ ตอนนี้นะคะ สังเกตว่าตัวน้ำกะทิของเราเนี่ยค่ะมีควันขึ้นเนาะ แล้วก็ยังมีลักษณะที่เป็นน้ำใสๆอยู่เลยนะคะ ตอนนี้นะคะน้ำกะทิของเราก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ เดือดแบบนี้เลยก็ให้ทำการหรี่เป็นไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ แล้วก็เคี่ยวต่อค่ะประมาณ 12-15 นาที แล้วแต่ความข้นที่เราต้องการนะคะ อย่าข้นมากเกินไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวทิ้งไว้สักพักนึงค่ะ เขาก็จะข้นขึ้นอีกนะคะ ระหว่างที่เราเคี่ยวน้ำกะทินะคะ ก็ให้คนไปเรื่อยๆนะคะ อย่าหยุดมือนะคะ สังเกตว่าน้ำกะทิของเราเนี่ยค่ะ เริ่มข้นขึ้นแล้วนะคะ ได้ความข้นประมาณนี้นะคะ ครูใช้เวลาประมาณ 12 นาทีนะคะ อยู่ที่เตาแต่ละบ้านด้วยนะคะ อาจจะใช้เวลานานมากกว่านี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้ใส่เนยเค็มลงไป ถ้าเกิดว่าบ้านใดที่ไม่มีเนยเค็มนะคะ ก็ให้ใส่เกลือลงไปหยิบมือนึงนะคะ แล้วก็คนให้เนยละลายค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้ใส่ลำไยลงไปได้เลยค่ะ คนให้เขาเข้ากันนะคะ แล้วรอจนส่วนผสมของน้ำกะทินะคะ เขาเดือดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ก็ให้ทำการปิดไฟได้เลยค่ะ เมื่อเราปิดไฟแล้วนะคะ ก็ยกกระทะออกมานะคะ แล้วก็นำส่วนผสมที่ได้ค่ะ ไปกรองนำเนื้อลำไยออกมาก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราแช่ไว้แบบนั้นนะคะ น้ำกะทิมันจะเหลวขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นการเพิ่มความหวานให้กับน้ำกะทิที่ได้ด้วยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเตรียมในส่วนของกล้วยค่ะ ปอกเปลือกกล้วยให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็นำมาใส่ถุงแบบนี้นะคะ แล้วก็หาภาชนะอะไรก็ได้ที่แบนๆ เช่นเขียงหรือว่าถาดก็ได้นะคะ มากดเขาให้แบนค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็นำออกจากถุงนะคะ แล้วก็นำไปใส่ในจานก่อนก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำไปเรียงบนตะแกรงค่ะ ถ้าท่านใดไม่มีเตาอบก็สามารถที่จะใช้วิธีการ ปิ้งบนกระทะก็ได้นะคะ หรือว่านำไปย่างบนเตาถ่านก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือกล้วยของครูนะคะ นำไปเรียงบนตะแกรงนะคะ ก็จะนำเข้าอบไฟ 150 องศาค่ะ จะทำการอบด้านละ 20 นาทีนะคะ พอครบ 20 นาทีแล้วก็ให้นำออกมาแล้วก็กลับพลิกด้านนะคะ แล้วก็อบต่ออีก 20 นาทีนะคะ พอครบเวลาแล้วนะคะ ก็ให้เลื่อนตะแกรงขึ้นชั้นบนสุดค่ะ เพื่อให้ตัวหน้าเขาเกรียมๆหน่อยนะคะ อบต่ออีก 10 นาทีค่ะ ตรงนี้นะคะก็อยู่ที่ความสุกของกล้วยด้วย แล้วก็อยู่ที่ความแห้งของกล้วยที่เราต้องการด้วยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาจัดจานกันนะคะ นำลำไยที่เราได้แยกออกมาแล้วค่ะ นำมาเรียงใส่จานแบบนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำกะทิที่เราได้เคี่ยวได้ที่แล้วค่ะ นำมาราดบนตัวกล้วยของเราได้เลยค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ
Everyone be about the sweet, sweet talking. Pretty eyes, pretty lips.